อาริ on the pitch ครับวันนี้อยู่กับผมจักรพันธ์ พรใสอีกเช่นเคยนะครับเรามีแบรนด์รองเท้าแบรนด์ใหม่ล่าสุดเป็นรองเท้าที่รักโลกนะครับเป็นสายวีแกนหลายๆคนคงคิดว่าผมถือกล่องซาลาเปามาหรือเปล่านะครับซึ่งใช่ครับข้างในคือซาลาเปาอะไรครับเนี่ยไม่ใช่นะครับ นี่เป็นกล่องรองเท้า Sokito นะครับแบรนด์ใหม่ล่าสุดที่ผลิตรองเท้าสตั๊ดขึ้นมาเดี๋ยวเราจะมา unboxing พร้อมกันเลยนะครับผม เป็นวัสดุที่ทำมาจากพวกใยไผ่พวกซากอ้อยพวกวัสดุธรรมชาติต่างๆนะครับนี่เดี๋ยวมาดูหน้าตาของรองเท้ากันรองเท้าเป็นแบบนี้นะฮะเป็นรองเท้า Sokito นะครับ Scudetta นะครับซึ่งเป็นรองเท้าสายสปีดนะครับโอ้โหน้ำหนักเบามากนะครับ ข้อมูลบอกว่าน้ำหนักเพียง 182 กรัมเป็นสีขาวล้วนแบบนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีโลโก้ของแบรนด์ติดอยู่ด้านข้างทรงรองเท้านี่ก็แน่นอนครับสายสปีดปราดเปรียวมากครับเท่าที่จับดูนี่ด้านข้างของตัวรองเท้านะครับเขาจะเขียนไว้เลยว่ารองเท้าตัวนี้เนี่ยผลิตจากวัสดุที่มันมาจากใยไม้พวกไม้ไผ่พวกเยื่อไผ่พวกถั่วอะไรต่างๆนานานะครับซึ่งเป็นวัสดุธรรมชาตินะครับเป็นรองเท้าสายวีแกนนะครับที่รักโลกนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับผมจะมา test รองเท้าตัวนี้นะจะมาทดสอบรองเท้าตัวนี้ว่าเนี่ยมันจะใส่ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับเดี๋ยวมาใส่กันเดี๋ยวมาลองดูกันวันนี้ครับ
I've been searching for what I really want. I've been searching for what I really want.
เอาละครับหลังจากที่ผมได้ทดลองสวมใส่รองเท้า Sokito นะครับ Scudetta นะครับเป็นรองเท้าสายสปีด feeling ในการสวมใส่นะครับก็จะรู้สึกว่ารองเท้าตัวรองเท้าเขาเองเนี่ยเขาจะ oversize นะครับซึ่งป้ายไซส์มันผมใส่ 255 นะจริงๆแล้วแต่ว่าป้ายไซส์เขาเขียน 25.7 นะครับเซนติเมตรนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคนเท้าบานอาจจะใส่ตรงไซส์ได้นะครับส่วนคนเท้าเรียวผมแนะนำให้ลดไซส์ลงมาครึ่งหนึ่งนะครับก็จะน่าจะใส่แล้วก็จะกระชับพอดีนะครับ upper นะครับการสวมใส่ก็อาจจะค่อนข้างจะออกกระด้างกระด้างนะครับสมกับที่เป็นรองเท้าสายสปีดนะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยวัสดุเขาทำมาจากวัสดุธรรมชาตินะครับถ้าใครจำได้นะครับ feeling ก็จะคล้าย Nike GS Concept ที่เนย์ม่าเป็นพรีเซนเตอร์เมื่อก่อนนะครับตอนปี 2012 นะครับซึ่งแน่นอนวัสดุเขาทำมาจากรีไซเคิลแล้วก็วัสดุธรรมชาตินะครับก็จะได้ความสักๆกระด้างกระด้างหน่อยเป็นเหมาะกับสายสปีดแน่นอนอยู่แล้วครับส่วนชุดพื้นนะฮะก็จะเป็นชุดใบมีดจัดวางแบบนี้นะครับก็การเคลื่อนที่เนี่ยการสปีดการออกตัวหรือการกลับตัวเปลี่ยนทิศทางเนี่ยถือว่าทำได้ดีเลยนะครับเป็นสายสปีดตัวใหม่นะครับที่แนะนำนะครับสำหรับใครที่เป็นสายวีแกนสายรักโลกนะครับก็อาจจะมาสวมใส่แบรนด์ Sokito ของเราได้นะครับผมส่วนรองเท้าเนี่ยมีจำหน่ายแล้วครับที่ Ari Football ทุกสาขาทั้งช่องทางออนไลน์แล้วก็หน้าร้านนะครับซึ่งมี2สีด้วยกันนะครับมีสีดำล้วนแล้วก็ขาวล้วนที่ผมใส่อยู่แบบนี้นะครับผมครับผมสำหรับรองเท้า Sokito Scudetta คู่นี้นะครับ วางจำหน่ายที่ One Bangkok นะครับ สาขาเดียวแล้วก็ช่องทางออนไลน์นะครับ ราคาป้ายอยู่ที่ 7,000 บาทครับ ใครสนใจไปจัดซื้อจัดหากันได้ครับ วางขายแล้วครับวันนี้ครับผมอาริ on the pitch วันนี้ครับ ลาไปก่อนครับ คลิปหน้าผมจะมา test มาทดสอบรองเท้าตัวไหนยังไงฝากติดตามด้วยนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ